Give it to me like.
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีรถมานำเสนอนะคะ เป็น ISUZU Highlander นะคะ ปี 2018 ค่ะ ISUZU DMAX HI-LANDER Cab 4 นะคะ 1.9 Ddi Z AT ปี 2018 ค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถสวยนะคะ ล้อสิเป็นล้อขอบ 18 นะคะ แล้วก็ยังมีไฟอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีบันไดให้พร้อมนะคะ แล้วก็จะเป็น ISUZU นี่นะคะ เป็น ZDI นะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งภายในรถกันเลยค่ะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่170,000นะคะ170,000นิดๆนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะทำความสะอาดง่ายค่ะ แล้วก็เป็นโทนสีดำค่ะ ข้างในเป็นโทนสีดำเทานะคะ รถสวยค่ะสำหรับ ISUZU Highlander ปี 2018 ตัวนี้นะคะ Cab 4 คันนี้นะคะ ราคา 639,000 บาทค่ะผ่อน 84 งวด งวดละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ทางเขายังแถมฟรีนะคะ แถมฟรีค่าประกันภัยค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะคะ แล้วก็ยังมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ อบโอโซนรถฆ่าเชื้อแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะสำหรับผู้ใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ 081-815-1357 นะคะ เบอร์เจนะคะ 081-480-3351 เบอร์เฮียสมชายค่ะสำหรับผู้ใดอยากมาเบิ้งรถโดยตัวของเองนะคะ เข้ามาทางซอยไปรษณีย์มีนบุรีนะคะ ประมาณ 2 กิโลเต็นท์เฮาสิอยู่ฝั่งขวามือนะคะ หรือเข้าไปชมรีวิวรถเฮาได้อยู่ทางช่อง YouTube นะคะ รถบ้านสมชายหรือ TikTok รถบ้านสมชายก็ได้ค่ะ หรือสอบถามเพิ่มเติมผ่าน LINE แอดหรือเฟซบุ๊กนะคะ รถบ้านสมชายมีนบุรีกทมค่ะสำหรับมื้อนี้แอดมินจินขอจบการรายงานรถคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ